ก็สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับผมก็วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมนักกอล์ฟครับผมช่องกอล์ฟ Fishing Channel ครับผมก็วันนี้ เอ่อเห็นนานาหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาถามใน ช่องผมว่านะผมมือใหม่นะแนะนำวิธีมัดตะกร้อให้ผมได้ไหม แล้วก็นะช่วยสอนวิธีผูกเบ็ดให้ผมได้ไหมก็วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนวิธีผูกเบ็ดแล้วก็วิธี เอาตัวเบ็ดใส่ตะกร้อครับผูกเวลาผูกใส่ตะกร้อเนี่ย จะผูกแบบไหนผูกประมาณไหนก็สำหรับ น้าน้ามือใหม่นะส่วนน้าน้ามือเก่าหลายๆท่านก็เคยผูกเคยอันนี้มาแล้วก็ ผ่านผ่านไปได้ครับผมก็ มันน้าๆแต่ละคนเขาก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนครับก็ อันนี้ผมมาแนะนำสำหรับน้าๆมือใหม่นะครับที่ เข้ามาดูของผมแล้วก็ สนใจว่าน้าผูกแบบไหนอะไรประมาณไหนก็มาดูอุปกรณ์กันเลยครับผม ขั้นแรกก็ ผมจะมีที่ผมใช้จะเป็นตะกร้อ แบบนี้นะครับจะเป็นตะกร้อในยศ อ่าแต่ผมจะซื้ออ่าซื้อของแกที่แกผูกแบบนี้มาให้แล้วก็จะเอามาใส่ตัวเบ็ดเอาเองครับผมอ่าที่ผมใช้นะก็จะมีแบบนี้ เป็นตะกร้อตายแล้วก็จะมีตะกร้อตายหัวรีเวทสองเซน ตัวหัวรีเวทจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ตะกร้อตายนะสองเซนก็ จะมีตะกร้อวิ่งครับอันนี้จะเป็นตัวตะกร้อวิ่ง นี่ ตัวตะกร้อวิ่งก็จะสองเซนเหมือนกัน ส่วนสายที่เป็นสายหน้า อ่าที่เป็นสายผูกกับตะกร้อตายนะครับอ่าสำหรับตะกร้อรีเวทนะผมใช้สายแปดสิบปอนด์ อ่ารุ่นยี่ห้ออ่าไม่เกี่ยวครับแต่ผมซื้อมาใช้นานแล้วยี่ห้อนี้ก็ใช้แปดสิบปอนด์เลยส่วนสายที่ผูกกับตัวเบ็ด อ่าผมจะใช้เป็น นี่ครับ พี อี หนึ่งจุดห้า สำหรับ พี อี ตัวนี้นะครับเป็น พี อี ที่ผมเอาออกมาจาก ลอกตีเหยื่อปลอมของผมนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ส่วนที่ผมจะแนะนำให้นานาใช้อีก อ่าอันนึงก็คือ พี อี หนึ่ง ก็ได้ครับ พี อี หนึ่ง ก็ทนเหมือนกันก็จะเบาพลิ้วเหมือนกันก็ ใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับงานตกปลานิลนะ แล้วก็มาไล่ที่ตัวเบ็ด อันนี้ผม เป็นเบ็ดอ่า ทรงจินุทั่วไปนะครับแต่ผมเอามาใส่ซองของ Yahoo ไว้เฉยๆตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Yahoo เลยนี่ จินุเบอร์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตูดห่วงตัวนี้จะเป็นตูดแบนตัวนี้ผมสั่งมานะสั่งมาต่างหากนะส่วนตัวของมันแท้ๆเนี่ย ซองนี้แท้ๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับนะก็จะเป็นตัว ตูดห่วงตูดรูส่วนตัวนี้จะเป็นตูดแบนเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยครับก็ กล้องโทรศัพท์มันก็อาจจะมีซูมเบลอบ้างชัดบ้างนะครับก็ขออภัยด้วย นี่ครับก็ประมาณนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวเบ็ดเลย นี่ครับตัวเบ็ด นี่เลยประมาณนี้เลย นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวตูดแบนนะนี่ ประมาณนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตูดห่วง คมบางผิวส่วนใหญ่ผมใช้เบอร์หนึ่งนี่แหละครับนี่ นี่ ก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าผม สายยกสายอัดสายงัดอย่างเดียว ก็ ส่วน อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีผูก ตะกร้อรีเวทก่อนแล้วกันอันนี้จะมีห่วงนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่มีห่วงผมจะผูกฝั่งที่มีห่วงนะกับเป็นจะเป็นสายหน้าอย่างนี้ สายหน้าที่ผมผูกไว้กับไอ้นี่นะ ลูกหมุนนะ สายหน้าเราก็สอดเข้าไปอย่างนี้เลยครับนี่ สอดเข้ารูเลยปึ๊บ นี่ ดึงให้ได้ประมาณสัก เนี่ยประมาณนี้เลย สัก สามนิ้ว นี่สายหน้ามันจะเป็นห่วงอย่างนี้ แล้วก็จับห่วงอย่างนี้ไว้จับไว้แล้วก็ม้วนครับสักห้ารอบเนี่ย ม้วนอย่างนี้นะเนี่ย ม้วนไปทางนี้นะนี่ม้วนไปทางนี้สักห้ารอบ หนึ่ง สองสามสี่ ห้านี่ครับแล้วก็มาจับฝั่งนี้ไว้นะเนี่ยจับฝั่งนี้ไว้แล้วเอาสายเส้นนี้เนี่ยปลายสายเส้นเนี้ยมาสอดกลับเข้าห่วงตรงนี้ นี่ นี่ครับสอดกลับเข้าตรงนี้นะนี่ นี่นะ กล้องมันอาจจะซูมบ้างไม่ซูมบ้างครับนี่ตรงนี้นะนี่ อ่าแล้วก็ดึงดึงเส้นนี้ดึงปลายเส้นนี้มาปุ๊บ แล้วก็เอามือดัน นี่ครับ ดันรูดปมตัวนี้ลงไป ดึง แหะมันจะเป็นปมอย่างนี้ นี่แน่นเลยแล้วก็ดึง แน่นครับไม่มีหลุดแล้วก็ ตัด ตัดให้พอดี อันนี้กรรไกรไม่เข้า ต้องเจอครีมครับ นี่ประมาณนี้เลยนี่ นี่ครับ นี่สำหรับลูกลูกรีเวทนะส่วนลูกอีกลูกนึงที่ผมผูกไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีผูกตัวเบ็ดกันเลยครับผมก็ไปแบบไวๆเลย ก็วิธีผูกตัวเบ็ดอ่ะผมจะ อันนี้ผมจะเอาปล่อยไว้ยาวๆก่อนนะนี่ เส้นนี้นะเดี๋ยวมาดูเส้นนี้นะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับเอาเอาตัวเบ็ดขึ้นมาสมมุติเป็นตัวตูด ตูดแบนแล้วกันตูดแบนมันจะมัดยากหน่อย นี่ตูดแบนจับตัวเบ็ดไว้แล้วก็ขมวด เอาตัวนี้มาวางเอาสาย นะครับมาวางอย่างนี้แล้วจับตรงนี้ไว้นะ จับตัวเบ็ดตรงนี้ไว้ แนบกับสายเนี่ย เนี่ยให้สายมันแนบกับตัวเบ็ด แล้วม้วนฝั่งนี้ขึ้นมา นี่ครับให้มันเป็นห่วงอย่างนี้นะนี่ นี่ครับมันจะเป็นห่วงอย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็จับปมห่วงทางนี้ไว้ ปึ๊บ เสร็จเราก็ม้วนเนี่ยม้วนตามตัวเบ็ดนะมือหนึ่งตึงไว้เนี่ย ม้วนตามตัวเบ็ดไปสักเจ็ดรอบครับนี่ม้วนไปอย่างนี้ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เสร็จปุ๊บมาจับตรงตูดเบ็ดเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นี่ จะเป็นลักษณะนี้เลย เราก็เอาเส้นสายหลักเนี่ยเนี่ยสายตรงนี้ สอดเข้าห่วงนี้สอดเข้ารูเนี่ยสอดเข้าห่วงปุ๊บ แล้วเราก็มาจับฝั่งนี้ไว้แล้วเราก็ลูด จับไว้ด้วยลูดไปด้วยนะครับจับไปด้วยลูดไปด้วยจับไปด้วยลูดไปด้วย ปุ๊บ นี่ พอลูดเสร็จเบาๆปุ๊บปุ๊บเนี่ย อ่ะเราจัดระเบียบมันก่อนก่อนที่เราจะดึงให้มันตึงนะ เนี่ยจะได้ประมาณนี้ นี่เลยจะได้เป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วเราดึงให้ตึงนิดนึงปุ๊บเสร็จ อ่ามันจะมีเทคนิคนะครับตูดแบนใช่ไหม ตูดแบนถ้าน้าๆเอาตัวเบ็ดเอาตัวสายหลักเนี่ยมาไว้ข้างหลังอย่างนี้ แล้วเราดึงขึ้นเลย ปุ๊บเนี่ย เนี่ยเอามาไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราดึงขึ้นเนี่ย ข้อเสียของมันคือเวลาปลามันกินนะครับตัวเบ็ดมันจะแงะขึ้นอย่างนี้ จะแงะขึ้นอย่างนี้ เนี่ย น้าๆมือใหม่หลายๆท่านลืมจุดนี้ครับเนี่ยตัวเบ็ดจะแงะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยมันจะแงะขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ย ให้เอามาไว้ข้างหน้าครับข้างหน้าตัวเบ็ดแล้วก็หมุนมาแล้วก็หมุนมาไว้ เนี่ย หมุนมาไว้ตรงข้างหน้านะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยสายเมนเนี่ย แล้วเราก็ดึงให้ตึง พอมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ดึงให้ตึง นี่ปึ๊บจะได้ประมาณนี้ครับ นี่ จะมาอยู่ข้างหน้าแล้วนะแล้วทีนี้เวลาปลากินเนี่ย ตัวเบ็ดเนี่ย มันจะงุ้มเข้าข้างในเนี่ยเห็นไหมเวลาปลาดึงเนี่ย มันจะไม่แงะออกครับนี่ ประมาณนี้เลยนี่แล้วก็ตัดวัดตัดมา สักประมาณสาม สามนิ้ว แล้วก็ตัด นี่ แล้วก็ตัดส่วนตูดห่วง ตูดห่วงจะมัดง่ายหน่อยครับตูดห่วงตูดห่วงก็ ตูดห่วงเนี่ย สอดรูเลยง่าย ตูดห่วงเนี่ยเนี่ยครับตูดห่วงเนี่ย จะมีรูอยู่ นี่ จะมีรูอยู่ตรงตูดมันครับ ให้สอดไปจากข้างหน้านะเนี่ยสอดไปจากข้างหน้าอย่างเงี้ย ตูดห่วงเนี่ย เอาไอ้นี่ห่วงหายไปไหนละ ห่วงไม่กว้างครับเดี๋ยวดูเอาเอาตัวห่วงกว้างๆมาให้ดู ไหนละตัวหนึ่งอยู่นี่เมื่อกี้ไปไหนละ เอา หายละหายไปไหนละ เอาเดี๋ยวผมเอาตัวใหม่มาให้ดู เมื่อกี้ห่วงรูมันตันแหม ไม่ได้รูรูเลยเมื่อกี้ อ่าตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่ตัวนี้จะเป็นรูรูตรงตูด ให้สอดจากข้างหน้าครับผม นี่ นี่ นี่นะ สอดไปจากข้างหน้านี่นะเนี่ยสอดเข้าข้างหน้าเนี่ย สอดให้มันมาข้างหน้าอ่าสอดเข้าข้างหน้าตัวเบ็ดนะ นี่ ปึ๊บ นี่จะเข้ามาในลักษณะนี้นะ เนี่ยครับ จะเข้ามาในลักษณะนี้นะ ประมาณนี้เลยนี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ มาจับปมจับตูดไว้แล้วก็ เอาเส้นนี้ม้วนกลับขึ้นมา นี่แล้วก็มาม้วนเส้นเดิม เจ็ดรอบอีกเหมือนเดิม ปึ๊บเสร็จ สอดเข้ากับนี่ สอดเข้าห่วงตัวนี้เหมือนเดิมอีกนี่ สอดเข้ามาแล้วก็ดึงแล้วก็ตึงตัวนี้มันจะไม่ต้องจัดมากครับเนี่ยเพราะเราสอดเข้ารูข้างหน้าแล้วนี่ นี่ เนี่ยมันจะไม่ต้องจัดมากเลยเนี่ยเราก็สอดเข้ารูข้างหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ข้างหน้าเลยนี่ นี่ <coughs> เวลาปลามันกินแล้วมันก็จะ เซตฮุกอะครับเขาเรียกว่าเซตฮุกเข้าปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยแล้วก็ตัด อ่ะ <coughs> ก็ตัด อ่าเสร็จอ่ามามัด ตะกร้อทีเนี้ยอ่ากอรีเวตนะครับ นี่ กอรีเวตสอดเข้าห่วงเลยตัวแรก มัดหัวท้าย เสร็จปุ๊บ วัดระยะ จาก จากตัวตะกร้อเนี่ยมาหาตรงเนี้ย ให้ได้สักสองนิ้วครับนี่วัดประมาณนี้ให้ได้ประมาณนี้นะนี่จากตรงเนี้ย จากห่วงเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ จับตรงนี้ไว้ แล้วม้วน ตัวหนึ่งคีบแล้วม้วนอ่ะ ม้วน สักห้ารอบ ม้วนเหมือนเราผูกตัวเบ็ดอะครับ นี่ อ่าสี่ ห้า แล้วเรามาจับปมตรงนี้ไว้ตรงกลางเนี่ยเนี่ยจับปุ๊บ เสร็จเอากลับมาสอดที่เดิมเนี่ย ตรงห่วงตรงกลางเนี่ยกลับมาสอดปุ๊บ เอามาสอดปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ดึง อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ ตัวเบ็ดเกี่ยวมือครับ เนี่ยเอามาสอดตรงนี้นะสอดที่เดิมเนี่ย สอดเข้าตรงตูดห่วงปุ๊บเสร็จ ปั๊บจะออกมาอย่างนี้ นี่ นี่จะออกมาอย่างนี้ เนี่ย เราก็ดึงลูด อ่าลูดเข้าไป แล้วก็มือหนึ่งไล่เข้าไป มือหนึ่งไล่เข้าไปลูดเข้าไป เสร็จ นี่ แน่นปึ๊ก เนี่ยครับได้ประมาณนี้ก็ห่างจากตะกร้อมาประมาณสองข้อมือ เนี่ยครับสองข้อมือเลยเนี่ย ห่างมาประมาณนี้ เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวล่าง อ้าวโอ้โหเกี่ยวมือระวังนะครับตัวเบ็ดคมมาก เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง <coughs> อีกตัวนี้ มามัดตรงข้างบนนะ นี่นี่ข้างบนเนี่ยหัวข้างบนเนี่ย เสร็จปุ๊บ ก็ วัดระยะอีกเหมือนเดิม นี่ให้ห่างจากนี้สักนิดนึงอ่า แล้วเราก็ม้วนอีกเหมือนเดิมสักห้ารอบ เนี่ยครับเนี่ยก็เอามาสอดกลับเข้า ตรงบ่วงบ่วงเนี่ยที่เดิม ปึ๊บ นี่เอามาสอดกลับเข้าตรงนี้ ปั๊บ นี่ สอดเข้าไปปึ๊บแล้วก็เตรียมตัวดึง เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ลูดลงเหมือนเดิมอีก ลูดลงปึ๊บ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ <laughs> อยากจะบอกว่าเบ็ดคมมาก นี่ครับจะได้ประมาณนี้ นี่ นี่ครับก็ประมาณนี้ทีเนี้ย เอามาไว้อย่างนี้นี่คือตะกร้อตายนะ นี่ ตะกร้อตาย นี่ตัวเบ็ดตัวเบ็ดเนี่ยจะมีตัวล่างกับตัวบน นี่ครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ตัดเก็บสายให้เรียบร้อย อ่าอันนี้ตะกร้อ อ่าตายนะส่วนลูกนี้ก็มัดเหมือนกันครับ <coughs> ไอ้ลูกเนี้ยก็มัดหัวท้ายเหมือนกันมัดตรงนี้กับมัดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะมาได้ประมาณตัวนี้ <coughs> พอเรามัดเสร็จก็ เหมือนกันกับตัว ตะกร้อรีเวทครับ เนี่ย พอเรามัดเสร็จ ตัวเบ็ดเราก็จะอยู่บน เนี่ยครับอยู่บนตัวหนึ่ง อยู่ล่างตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้มันเข้าในห่วงนะเนี่ยจะก็จะอยู่บนตัวหนึ่งเนี่ยอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่างตัวหนึ่งถ้าเรามัดเสร็จของลูกเนี้ยก็จะประมาณนี้ส่วน <coughs> ส่วนตะกร้อวิ่งนะ ผมอ่ะไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ตะกร้อวิ่ง แต่ผมเห็นน้านะเขามัด เขาก็จะมัด ตัวเบ็ดสองตัว อ่าสมมุติ <coughs> สมมุติสาย สายเส้นนี้แล้วกันสายเส้นนี้ สายเส้นนี้นะ เป็นสายเอ็นของเรานะเส้นนี้ เขาก็จะสอดเข้า ตะกร้อวิ่ง สมมุติเป็นสายเอ็นนะ ก็เอาตะกั่วเข้าไปก่อน <coughs> อ่า เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูว่าตะกร้อ ตะกร้อวิ่งเขามัดยังไง เขาจะใส่ตะกั่วเข้าไปก่อนเข้าไปในสายเอ็นเนี่ย ใส่เข้าไป เนี่ยร้อยตะกั่วเข้าไปเสร็จปุ๊บ มาร้อยตะกร้อ นี่ครับ ร้อยตะกร้อเนี่ยเสร็จปุ๊บ เอาลูกหมุนใส่ลูกปัดเขาเรียกลูกปัด เนี่ย ใส่ลูกปัด ปุ๊บ อ่าพอใส่ลูกปัดเสร็จ เขาก็จะมีลูกหมุนมัด นี่ นี่เรียกลูกหมุน แล้วก็มัดลูกหมุนตรงนี้ สมมุติเส้นนี้เป็นสายเอ็นนะ อ่า มัด ปึ๊บ อ่าสมมุติมัดลูกหมุนเสร็จปุ๊บอ่า สมมุติเส้นสีเขียวนี่เป็นสายเอ็นนะ เนี่ยสมมุติเส้นสีเขียวเป็นสายเอ็นมันจะได้ประมาณนี้ลักษณะนี้เลย เนี่ย <coughs> ผมไม่รู้ผมทำถูกหรือเปล่านะแต่ผมเคยเห็นเขาทำอย่างนี้ส่วนตัวเบ็ดที่เราจะมัดมาใส่ เราจะเอามาใส่ตรงห่วงฝั่งนี้ครับนี่ มัดเบ็ดสองตัว ตัวเดียวก็ได้สองตัวก็ได้เนี่ย สำหรับตะกร้อวิ่งก็จะประมาณนี้ครับผมก็ วันนี้ก็อาจจะ ไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ให้น้าๆมือใหม่ ลองไปศึกษาดูครับหลายๆท่านก็สำหรับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่า จะละเอียดมากน้อยแค่ไหนครับผมก็สำหรับผมวันนี้ก็คงต้องลาละครับถ้าเจอผมหรือ เจอน้าๆท่านอื่นก็แวะทักทายกันได้ครับผมก็ ลองไปสอบถามน้าๆท่านอื่นดูว่า การมัดตะกร้อการ มัดตัวเบ็ดจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับผมวันนี้ก็คงต้องลาน้าๆละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีสาระน่ารู้อะไรมาฝากน้าๆมือใหม่อีกก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตกปลาเล็กช่องนี้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม